สวัสดีค่ะ Chu โครเชต์นะคะ คลิปนี้จะมาแนะนำการถักดอกกุหลาบ ดอกกุหลาบดอก นี่เลยค่ะ แบบที่ให้ดูนี่เลย ถักง่ายๆนะคะ ไม่ยาก อุปกรณ์ก็จะมีเข็ม ด้าย เหมือนทุกๆครั้ง ส่วนครั้งนี้เราจะใช้ได้ ใช้ได้อ่า สิบหก สิบหก สองเส้นควบ ส่วนเข็มจะเป็นเบอร์สอง หนึ่งจุดห้า เข็มเงินเบอร์สอง หนึ่งจุดห้า ด้ายสีชมพูกลีบบัวของ ของสหศิลป์นะคะ สหศิลป์ ใช้ จะเป็นแบบ กลุ่มกลุ่มละเส้นเบอร์สิบหก เราใช้สองเส้นควบ นี่ค่ะ จะออกมาเป็นลายดอกกุหลาบ ก็จะเป็นดอกกุหลาบมันน่ามองแล้วเป็นดอกกุหลาบเลยก็เลยเรียกดอกกุหลาบ ถักไม่ยากนะ มีไม่กี่แถว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก จะเป็นแถวโซ่สักสองสามแถว ถักเสร็จแล้วใครจะไปถักเป็นเสื้อ เป็นผ้าพันคอ ผ้าปูโต๊ะ เอาไปถักงานได้หลายๆอย่างเลยค่ะ จ้า แล้วก็มาเริ่มถักกันเลยขอขยับกล้องมาใกล้ๆจ้า เริ่มถักโดยการ ถักโซ่ขึ้นมาหก แล้วก็รอหอเป็นวงกลม ก็ทำให้เป็นวงกลม ทำให้เป็นวงกลมแล้วก็ถักโซ่ขึ้นมา สี่ สาม สี่ แล้วก็ถักพอหนึ่งคอลงไปในช่องวงกลมหนึ่งครั้ง ขั้นด้วยโซ่หนึ่ง ผลักพอหนึ่งคอลงไปในช่องวงกลม ขั้นด้วยโซ่หนึ่ง ถักพอหนึ่งคอลงในช่องวงกลม ขั้นด้วยโซ่หนึ่ง ถักพอหนึ่งคอลงไปในช่องวงกลม เราจะถักแบบนี้ไปนะคะ จนได้พอหนึ่งคอทั้งหมด สิบสอง ครั้ง รวมทั้งโซ่สามเริ่มต้นตรงนี้ด้วย ได้ทั้งหมด สิบสอง ครั้งจ้ะ เรามาถักกันเลย โซ่หนึ่งพอหนึ่งคอ โซ่หนึ่งพอหนึ่งคอ คนถักจะถักแบบเก็บด้ายไปเลยนะคะ ถักจะจับด้ายลักษณะนี้ ไขว้ข้างบนแบบนี้แล้วก็ ถัก ทับด้ายไปเลย ทับด้ายปลายด้ายไปเลย เป็นการเก็บด้าย เป็นการถักเก็บด้าย สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง พอได้พอหนึ่งคอ สิบสอง ครั้งแล้ว ก็ถักโซ่ขึ้นหนึ่ง แล้วก็ไปแล้วหอกับ โซ่ที่สาม หนึ่ง สอง สาม ตอนเริ่มต้นเราเริ่มต้นสี่โซ่ แต่เราจะไปเราหอที่โซ่ที่สาม มันจะเหลืออีกโซ่หนึ่งเป็น เป็น เป็นการขั้น ขั้นหลัก พอได้อย่างนี้แล้ว แถวต่อไปนะคะ แถวต่อไปก็ เลื่อนมา เลื่อนให้มาอยู่ตรงช่องตรงกลาง ระหว่าง หลัก อย่างนี้นะคะ พอเลื่อนแล้วก็ถักโซ่ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โซ่ห้า ข้ามมา ข้ามไปสองหลัก หนึ่ง สอง แล้วก็มาคอทอตรง ตรงร่อง ตรงช่องโซ่หนึ่งตรงนี้ แล้วก็โซ่ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ข้ามไปสองหลัก หนึ่ง สอง ก็มาคอทอลงตรง ช่องนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ข้ามไปสองหลัก มาคอทอตรงกลางหลักนี้ แล้วก็ทำแบบนี้ไปจนรอบชิ้นงานเลยนะคะ เราจะได้โซ่ห้าอยู่หก หกครั้ง หกช่อง พอตอนจบงาน เราจะจบงานให้มาอยู่ตรงกลาง ตรงกลางหลักโซ่ที่ห้า พอเหลือหลักสุดท้าย เราโซ่ห้าสุดท้ายเราจะไม่ถักโซ่ห้านะคะ เราจะถักโซ่ขึ้นมาสอง หนึ่ง สอง แล้วก็ถักพอหนึ่งคอลงไปใน คอทอที่เราเริ่มต้นตรงนี้ ที่เราเริ่มต้นมาตรงหลักกลางนี้ แทงลงไปเลยค่ะ งานก็จะได้แบบนี้ งานก็มาอยู่ตรงกลาง พองานอยู่ตรงกลางแล้ว ก็ ก็ถักโซ่ขึ้นมา เจ็ดครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เสร็จแล้วก็มาคอตรงหลัก ตรงกลางหลักของโซ่ห้านี้ แล้วก็ทำอีก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แล้วก็มาคอทอ ตรงกลางหลักโซ่ห้านี้ แล้วก็ทำจนรอบชิ้นงานเลยนะคะ โซ่เจ็ด พอโซ่เจ็ดหลักสุดท้าย สาม สี่ ห้า หก เจ็ด พอโซ่เจ็ดหลักสุดท้าย เราก็จะ แทงลอดห่วงไปนะคะ กับ หลักพอหนึ่งคอหลักที่แล้วนี่ค่ะ นี่คะงานเราเป็นอย่างนี้ พอหลักสุดท้าย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หลักที่หก หลักสุดท้าย แทงไว้ตรงนี้ แล้วก็ลอดห่วงมา นี่นะคะ งานเราก็จะออกมาเป็นแบบนี้ งานจะมาเป็นแบบนี้ เราจะได้อยู่ช่วงนี้แหละ ช่วงที่เราจะต่อไปเราจะถักแถวนี้ ต่อไป แล้วก็ถักโซ่ขึ้นมาหนึ่ง ถักโซ่ขึ้นมาหนึ่ง แล้วก็ถัก พอหนึ่งคอลงไปในหลักนี้ สิบเอ็ด ครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า โอ้ย ขอโทษค่ะ สิบ แถวบ้านอากาศเปลี่ยนบ่อย มันก็ร้อนมาก มันก็ลมเย็น อากาศเย็นๆ ไอบ้าง ขั้นเนื้อขั้นตัวบ้าง เราได้ สิบเอ็ด หลักแล้วนะคะ สอง สี่ หก แปด สิบ พอได้ สิบเอ็ด หลักแล้ว เราก็มาคอทอลง คอทอหรือ X ลงตรง ตรงหลักนี้เลย จะมีหลักคอทอตรงนี้ แถวสุดท้ายที่เราทำอยู่ นี่นะคะ ก็ X ลงไปเลย X ลงไปเราก็จะได้งานแบบนี้ งานแบบนี้นะคะ งานแบบนี้คือ แถวนี้ ต่อไป ต่อไป แล้วก็ถัก เหมือนเดิม พอหนึ่งคอลงไปสิบเอ็ดครั้งลงในช่องโซ่เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด ถ้างานเราเรามันแน่นมันดูไม่สวยก็ขยับขยับงานนะคะ นับดูอีกรอบทวนอีกรอบ สอง สี่ หก แปด สิบ สิบเอ็ด พอสิบเอ็ดแล้วก็มาคอทอลงในหลักคอทอนี้ คอทอหรือ X ลงในหลักนี้ เราก็จะได้งานสองกลีบแล้ว เราก็ถักไปจนรอบงานเลยนะคะ จ้าเรามาต่อกันเลย พอถึงกลีบสุดท้ายแล้ว ก็ลองหอลงกับ คอทอหลักที่แล้ว คอทอลงกับ หลักที่แล้วนะคะคอทอ พอคอทอได้แล้ว เราจะเริ่มทำแถวต่อไปโดยการถักโซ่ ขึ้นมาสิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ถักโซ่ขึ้นสิบแล้วก็มาคอทอลง กับหลักคอทอระหว่างตรงนี้นะคะ จะมีหลักคอทออยู่ตรงนี้ ที่เราถัก ปิดหลักไปแถวที่แล้วแล้วก็ถักคอทอลงไป นี่นะคะงานเราจะออกได้แบบนี้ งานเรา มันจะออกมาเป็นลักษณะนี้ โซ่มันจะมาอยู่เป็นลักษณะเนี้ย นะคะ เพื่อที่เราจะได้มาถัก คอทอลงบนโซ่แล้วจะออกมาเป็นลักษณะนี้เราก็จะไม่เห็นโซ่ตรงนี้ พอถักคอทอแถวต่อไป แถวนี้ก็เลยโซ่จะดูเลยแปลกๆหน่อยนะคะ ดูเหลื่อมๆล้ำๆต่อไปก็เหมือนเดิมค่ะถักโซ่สิบ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ แล้วก็คอทอลงในหลักคอทอตรงนี้ ทำต่อหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ แล้วก็คอทอลง แล้วก็ทำอย่างนี้จนรอบแถวเลยนะคะ เราจะได้โซ่แบบนี้ หกช่องหกครั้ง นี่นะคะเราก็ถักมาถึง ช่องสุดท้ายแล้ว ก็ตะลอหอลงไปเหมือนเดิม ต่อไป ไม่ใช่รอหอนะคะพูดผิดแล้วก็คอทอลงไป คอทอลงไปเหมือนทุกหลักที่ผ่านมาคอทอลงตรงหลักตรงกลางระหว่างนี้ เนี่ยนะคะพูดผิดขอโทษทีคอทอ แถวต่อไปแถวต่อไปเราก็จะทำตรงช่วงนี้แล้ว ช่วงนี้ เริ่มแถวต่อไปแถวใหม่เลยนะคะ ก็ถัก พอหนึ่งคอลงไปแปดครั้ง ลงในโซ่นี้ลงในโซ่สิบนี้นะคะ นี่คือแถวใหม่แล้วนะแปดครั้ง หนึ่งคอทอแปดครั้งคอพอหนึ่งคอครั้งที่หนึ่งพอหนึ่งคอแปดครั้งพอหนึ่งคอครั้งที่หนึ่ง พอหนึ่งคอครั้งที่สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด พอได้พอหนึ่งคอแปดครั้งแล้วแล้วก็ถักโซ่ขึ้นสาม ถักโซ่สาม แล้วก็ถักพอหนึ่งคอลงไปอีกในช่องเดิมอีกแปดครั้งค่ะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด พอพอหนึ่งคอครบแปดครั้งแล้วแล้วก็คอทอลงไปในหลักคอทอหลักที่แล้วเลยนะคะ นี่เลย จะให้ดูงานนะคะงานแล้วก็จะมาเป็นแบบนี้ นี่นะคะงานเราจะมาเป็นแบบนี้ ได้หนึ่งกลีบแล้ว ขยับขยับให้ดูสวยงาม อันนี้งานยังไม่ได้รีดนะคะ แต่ว่า ได้ของสหศิลป์สีนี้ค่อนข้างนิ่ม นิ่มเลยอะยังไม่ได้รีดงานก็นิ่มเลย จ้า แล้วก็ถักเหมือนเดิมต่อไป กลีบต่อไปก็ถักเหมือนเดิม คอหนึ่งคอลงไปแปดครั้ง ในช่องโซ่ถัดไป จ้าเราก็ถักมาถึงกลีบสุดท้าย นี่นะคะงานเราได้มาแบบนี้แล้ว ถักถึงกลีบนี้แล้วกลีบสุดท้ายแล้วก็มาคอทอลง กับหลักนี้เลย คอทอลงก็เสร็จงานแล้วก็ถักโซ่ขึ้นมาหนึ่งแล้วก็ตัดได้ ก็เป็นเป็นอันว่าเสร็จแล้วได้ดอกกุหลาบมาหนึ่งดอก นี่นะคะ ได้เหมือนกันไหม ถ้าคนถักพูดเร็วไปตะกุกตะกัก ก็ขออภัยด้วยนะคะคลิปนี้ ถ้าพูดเร็วไป ถัก ตามไม่ทันหรือดูไม่ทันก็ กอย้อนกลับไปดูได้นะคะ ย้อนกลับไปดูได้ คลิปย้อนกลับไปกลับมาได้ ส่วนคลิปต่อๆไป คลิปต่อๆไปจะ น่าจะมาแนะนำการถักต่อ ต่อดอกลักษณะนี้ คิดว่าน่าจะถักเป็นเสื้อในอนาคตต่อไป แต่กำหนดไม่ได้ว่าเมื่อไหร่ <laughs> ถักขึ้นดอกค้างๆไว้หลายแบบหลายหลายดอกเลย นี่นะคะ สวยนะดอกนี้เราว่า ชอบนะ ดอกนี้ สีกลีบบัว สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากนะคะ ที่เข้ามารับชมมาให้กำลังใจกัน ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ คลิปต่อๆไปเราจะได้มาเจอกัน สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากค่ะ